ผักบุ้งนา งามๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูตำกุ้งสดเด้อค่ะพี่น้อง สดๆเลยค่ะใช้น้ำปูราพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องตำใส่น้ำปูราสีได้สีนัวๆแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง กินกับอันนี้นำขนมจีนเบาแดงแซ่บนัวห่อละสิบบาท อันนี้ม้วยลวกสองห่อเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยว น่าจะกินไม่หมดเพราะว่ากินข้าว เหนียวมาตอนเที่ยง นี่เอาไว้นี่ แล้วกันนี่ หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บด้วยค่ะพี่น้องขนาดสองร้อยกรัมแปดสิบเก้าบาทด้วยค่ะพี่น้องสองร้อยกรัม จุ่มก่อนเลยกุ้ง น้ำลายแตกอีกแล้วพี่น้อง ผักบุ้งนา งามๆ มะละตก นัวคือเก่าค่ะพี่น้อง อืมเส้น เหนียวนุ่ม อืม นัว นี่พี่น้อง กุ้ง ราดน้ำตำไปเลยจ้ะ อืม อร่อยมาก กุ้งหวานเด้งค่ะพี่น้อง วิธีทำของหมวยก็คือเอากุ้งไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาแช่น้ำปลาไว้สิบห้านาทีจึงเอามาตำด้วยค่ะพี่น้องอร่อยมาก กุ้ง ตัวใหญ่ๆเลย น้ำตำแซ่บแซ่บพี่น้อง ไผตำก็แซ่บลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บเวอร์ เส้นบักหุ่งก็ยำเอาเด้อค่ะมื้อนี้ พี่น้องว่า แบบยำกับแบบขูดแบบใดแซ่บกว่ากัน ยำก็คือสับเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แบบสับกับแบบขูด ไผมักแบบใดก็ คอมเมนต์บอกกันเด้อค่ะพี่น้อง คือของหมวยตำจั่งซี้ แล้วแต่สะดวก คันอยากยำก็ยำพี่น้อง แต่ว่าถ้าเห็นที่ขูดวางไว้ใกล้มือก็ขูดเอา ใส่ปูดองนำ น้ำตำ ฝนตกค่ะพี่น้อง คือจั่งพายุเข้า ครึ้มเบิดมื้อแล้วก็ตกหลายรอบ เอานี่ใส่ อืม แซ่บ หนังไก่ หนังไก่ทอดค่ะพี่น้องได้ไปกะ คันมันหืนมันหยังกะหมวยก็รับเปลี่ยนทุกกรณีให้เด้อค่ะพี่น้อง รับเคลมให้หมดเลย ยังเทื่อเฮาก็ สั่งมาสดใหม่ค่ะพี่น้องแต่ว่า มาฮอด บางล็อตก็หืนหมวยก็รับเปลี่ยนให้ มันเป็นนำแบบว่าที่เขาส่งมานะพี่น้อง กรอบกรอบ ผักบุ้งนา บางคนกินเพิ่นก็บ่มักนะพี่น้องเพิ่นว่ามันฝาด แซ่บ ปูดอง หอมนัว ใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ อืม แซ่บแฮง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> แซ่บคัก อืม น้ำปูร้าพาแซ่บใครตำก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ